สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนครับผม วันนี้จะพาทุกคนมาชมวิธีการขุดเจาะน้ำบาดาลหรือว่าน้ำประปาไปใช้เองของต่างประเทศครับผม โดยเขาใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับผมในการขุดคือเป็นเครื่องจักรไฮดรอลิกคือพวก นวัตกรรมใหม่ๆครับผม ที่บ้านเราไม่เคยเห็นแน่นอนครับผม เครื่องตัวนี้น่าจะไม่มีของประเทศไทยครับผม น่าจะเป็นของต่างประเทศอย่างเดียวครับผม เห็นไหมครับ ในการขุดเจาะเขาก็จะเป็นรูปทรงกลมครับผม เพื่อใช้ในการวางท่อทรงกลมครับผม คือเป็นท่อปูนซีเมนต์นะผมไม่ใช่ว่าเป็นท่อพลาสติก PVC เหมือนบ้านเรานะ แต่จะเป็นท่อที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ที่ ทนต่อสภาพของการบีบอัดของดินได้ครับผม ที่ใช้ในระยะยาวนานได้ อันนี้เป็นการดูดดินตักดินขึ้นมาเพื่อเอาไปทิ้งข้างบนนะผม เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความลึกที่ต้องการ หรือจนกว่าจะถึงน้ำชั้นน้ำครับผม เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมจนถึง ระยะที่ต้องการของเราครับผม ขุดลงไปเรื่อยผมดูตามภาพประกอบครับผม ก็จะเจอน้ำตอนนี้ก็เจอน้ำครับผมแต่ว่ามันยังไม่ได้ความลึกที่ต้องการครับผมแต่เขาต้องการความลึกที่ต้องการ เราต้องขุดไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าชั้นน้ำมันมีหลายชั้นครับผมจนกว่าเป็นชั้นน้ำชั้นหินชั้นดินต่างๆครับผม นี่ก็ดูดขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ก็ตักดูดดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงที่ว่าเขาวางท่อเสร็จเรียบร้อยครับผมผมจะลัดขั้นตอนให้ดูครับผม การวางท่อน้ำแบบนี้จะดีหนึ่งครับผม ดินจะไม่ร่วงลงไปในน้ำในท่อที่เราวางครับผมนี่ครับผมจะเป็นท่อที่เราวางเสร็จเรียบร้อยครับผมความลึกตามต้องการครับผมก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ผมจะได้น้ำที่ใสสะอาดครับ